พูดยังไม่จบเลยวิตายแล้วลูกช็อตเด็ดเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ วันนี้มามีพาทุกคนมาดู เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟึดฟึดฟึดออกมาจากในครัว นึกว่าเสียงอะไร มาเจอแพ็คคู่เลยค่ะวันนี้ที่ฉันวางรองเท้า แต่ถ่ายไม่ทันนะคะทุกคน มามีถ่ายได้แค่ อ่าภาพเดี่ยวภาพหนึ่ง แต่ถ่ายวิดีโอไม่ทัน เมื่อกี้เด็กน้อย แอบดูดนมพี่ชาย ขึ้นมาดูดตรงแค่ชั้นวางรองเท้าเลยค่ะทุกคน ตอนแรกไม่อยากถ่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะรู้สึกว่าคลิปชั้นรองเท้านี้ถ่ายบ่อยมากเลย เดี๋ยวทุกคนเบื่อนะคะ แต่อดใจไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน เด็กน้อยดูดนมฟืดฟืดฟืดเพิ่งตื่นค่ะ ตอนกลางวันจะเป็นอย่างนี้ทุกที เนี่ยวันนี้พูดยังไม่จบเลยวิตายแล้วลูกช็อตเด็ดเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีซ่อมได้ มันแค่หลุดเฉยๆมันไม่ได้หัก เพราะว่าพวกหนูหนักเกิน ตายแล้วช็อตเด็ด ช็อตเด็ดหักเลยลูก เมื่อกี้เด็กน้อยว่าจะดูดนมพี่ชาย ตายแล้ว หักเลยลูก มิกกี้ พังเลยครับทุกคนถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ พังละเดี๋ยวมามีซ่อม นะให้มามีให้เดดีซ่อมก่อน เนี่ย เสียงดังแล้วเนาะลูก ฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่อง My Ubon Family นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ เอาคลิปตลกตลกมาให้ดูตอนแรกว่าจะถ่ายความน่ารักโมเมนต์น่ารัก สรุปคลิปตลกฉันวางรองเท้ามามีหักเลย จะได้ซื้อใหม่แล้วเด็กน้อย สวัสดีครับ